ต่อกันวันที่ สาม ของการตอบคำถามครับ สูทมีกี่แบบครับ ยังไงบ้าง แนะนำผ้าให้หน่อย โอ้โห วันนี้คือคำถามเหรอเนี่ย รู้เขาสอบเข้าวิชาศิลปกรรมนะ สาขาแฟชั่นดีไซน์ยังไม่ยากขนาดนี้เลย อันนี้ต้องการให้ตอบจริงๆนะถ้าตอบอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะเนี่ยกว่าจะตอบจบเนี่ย โอเคคำถามแบบนี้เหมือนคนถามไม่รู้อะไรเลยอะ Google นะรู้จักปะ YouTube อะที่เขาแบบสอนกันอะไป search ดูนะว่าสูทมีกี่แบบแบบไหนบ้าง แล้วก็ใช้ไปไหนใช้ทำอะไรเนี่ยโอเค อย่าให้เสียเวลาเรียกว่าอะไรนะ อย่าจ่ายตังค์ให้อินเทอร์เน็ตอย่างสูญเปล่านักเลย ใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์หน่อย เข้าใจปะโอเคนะ แล้วก็เนี่ยวันหยุดอะเตรียมเวลาไว้สักสี่ห้าชั่วโมง แล้วไป search แล้วก็นั่งดู เข้าใจ เนี่ย เออ แล้วจะขอบคุณผมนะ เข้าใจไหมเนี่ยกลับบ้านนะไป search ว่าสูทมีกี่แบบใช้ไปไหนยังไงบ้าง จะได้ฉลาดขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ โอเคปะนะมันรู้เรื่องหน่อยดิ โอ้